หมุนหญ้าเบิด เบิ่งเอาบ่เสีย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบกันตอนค่ำๆครับผม มืดแล้วล่ะครับ ประมาณเกือบ 3 ทุ่มแล้วครับ ได้ออกมาหาเล่นท่ง มันฮ้อน มันเอาหลาย เลยมาหาไต่แมงจีซอนครับพี่น้อง เพิ่งมาเทื่อแรกของปีแล้วครับผม เพิ่งเปิดได้จัก 10 นาทีครับ เครื่องมื้อนี้ก็ได้เครื่องน้อยมาครับพี่น้องเอ้ย เครื่องใหญ่ตายเบิด พันไปหาซื้อใหม่อยู่ ครับ ก็มาเรื่อยๆอยู่ครับผม อยากเสียงดังแน่หน่อยนึงนะครับ เครื่องบ่ใหญ่ครับผม ก็เริ่มมาเรื่อยๆอยู่ครับ ผู้จับแม่นหมอธรรม เบิ่งในถังกันครับ นี่ครับ นี่ครับ จักเงินนี่แหละครับผม จับไปได้ประมาณจัก 10 นาทีนี่แหละครับ มันก็มาเรื่อยๆตามนี้นะครับ แต่มันก็เรื่อยๆครับ มันบ่หลายคือทุกเทื่อ เพราะว่าเครื่องมื้อนี้เครื่องมาก็บ่ดีครับ ไฟก็อะไร ไฟแบตใส่เอา ไฟบ่พอ เฮานั่นเปียงคิดคือมันหม้อหนึ่งข่อยมีอยู่เด้ เดี๋ยวข่อยชาร์จมาอันนั้นน่ะ อันกลมๆแหม อันกลมๆ หม้อน้อยๆน่ะ เดี๋ยวมื้อน่ะหมู่นั้นมาก็ได้ เดี๋ยวข่อยสิชาร์จไว้ก่อน เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง มาบ่ค่อยหลายดอกครับ เครื่องมันก็เสียงดังบ่แฮง เครื่องก็คือเครื่องน้อยๆธรรมดานี่
หมุนเบิดเนาะ หมุนมันกอหญ้าเสีย
นี่ครับผม เรื่อยๆครับ ไปมาสิครับ ไฟก็บ่ดีปานใด รอบๆ นะครับ ไปทางนะครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ว่าสิบ่พากันเอาหลาย เอาจักผู้ละขัวพะนะ ตั้งท่ามาบ่ดีครับ ให้ไต่ไฟจับเอาครับ มื้อนี้ไฟมันบ่แจ้ง เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง เบิ่งคนจับ เบิ่งไปเรื่อยๆ เสียงอยากดังแน่นิดๆหน่อยๆครับ บ่หลายคือซุเทื่อดอก เพราะว่าเครื่องเสียงมื้อนี้ผมก็บ่ดี อื่นข้อยสิลงคลิปให้เบิ่งใหม่อีก ตั้งท่าเบิ่งมาใหม่ครับผม เรื่อยๆอยู่ครับ พอได้จับอยู่ครับพี่น้อง ดังบ่แฮงแต่ก็พอได้จับอยู่ นี่นะครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง นี่ก็ครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆ อยู่ครับ แต่ว่าบ่หลาย บ่หลายปานใดครับ เรื่อยๆ พอได้จับ บ่ได้เซาตีนเซามือจักเทื่อ พนักงานมาหน่อย มาผู้เดียว นี่ครับผม บ่ได้เซาตีนเซามือจักเทื่อพี่น้อง โอ้ นั่นเนาะ นี่ครับ เบิ่งใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณ 25 นาที นี่ครับ อยู่ประมาณครึ่งโลแล้วครับพี่น้อง บ่หลายแต่ว่าเรื่อยๆ ครับ <coughs> เสียงบ่พร้อม อุปกรณ์อะไรบ่พร้อมครับผม มาเรื่อยๆ อยู่ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับพี่น้อง มื้ออื่นเดี๋ยวว่าสิมาใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้บ่าว ตจว นะครับพี่น้อง สิเฮ็ดคลิปหาอยู่หากินแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง สวัสดีครับ